ที่6นะก็ขอกราบเรียนเชิญเฮียเคียงนะครับ รับองค์ไทสือเอียงแทนท่านเจ้าภาพงิ้วคืนที่6ของงาน ให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุขคิดประสงค์สิ่งใดให้สมความปรารถนาให้มีเงินทองไหลมาเทมา เสียตุยโจตุยยงม้วนตัวผู้กุยไทยม้วนกวงจิงหวังสื่ออีเซียงเซเฮงลงชุกที่เพงนางเซงลี่ตัวทางเกียตังที่ชัยเกียใจที่ปอกเจ็กลี่สี่กุยยิงอีข้อเฮงเฮงกวงสื่อเฮงอาเมียพอสินที่เกียงทางโอ้โหเอาเซง
วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นตัวแทนพระองค์ นะ
คืนถึงบ้านกี่โมงเนี่ย
โอ้โหยังไม่ทราบข่าวไปเลยแม่พาเฮียไป เที่ยวสวนแม่ง
ว่า240 บาท
คืนนี้เพียงเสียหงด้วยนะครับมาแม่หวังโกหก มาแม่นะหวังโกหก
มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินเกียวกินเกียววอกใช้ตัวทำเพลงงามเฮงเฮงรวยรวย
สุขภาพแข็งแรงเฮงรวยรวยไทย ไทย ไทยไทยไทย ไทยอยู่แล้วขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งวันที่16นี้สาธุ ด้านในนะ ฝากรวมเสริมบารมีขอพรขอบารมีเจ้าโจ้
แล้วนั่นไม่เข้า
และพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมสี่ปลายเทียงม่วง ประทานพร ให้ทางท่านเจ้าภาพ และท่านประธานจัดงานคณะกรรมการแฟนคลับ FC คณะนี้ไซ้ย่งฮงทุกคนทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองคิงเกียร์คิงเกียร์วอกไส้ตัวทำเพลงงามเฮงเฮงรวยรวย
สุขภาพแข็งแรง
เฮงเฮงรวยรวยนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ดังให้ท่านเจ้าภาพสักครั้งนะครั
เจ้าภาพฝากมาให้แบ่งกันทั่วตัว
บ ให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ
รับถ่ายรูป
ทั่วกว่านี้ถ้าเฮียมีสัก 2,000 ทั่วกว่านี้เลย
มั่งมีสีสุข
ไป หมูตีหัว
มีแต่ความสุข
หมูอนุญาตใช่ไหม
ชุกยิบเพงอัง เซ็งลี่ตัวทาง เสียตุยจอตุยยงวัวตัวผู้กุย